กะทิอาบน้ำเสร็จแล้วยังตาไปคอยตั้งนานแล้วนะ
มาแล้วค่ะ
พายเรือพาลงลุงไปบิณฑบาตเนี่ยแล้วไปโรงเรียนทันหรือเปล่า
ทันครับ ถ้าหลวงลุงไม่ชวนคุยทุกบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีสบายดีนะครับ
มีนกตัวไหนที่พี่ทองยังไม่ได้วาดอีก
ไม่ได้จะวาดนกหรอก วาดกะทินั่นแหละ ได้ไหม
แล้ววันนี้ยายเขายิ้มให้หรือยัง ยายน่ะเขาหวงยิ้มสยาม สงสัยจะแอบเก็บไว้อัดกระป๋องส่งขายเมืองนอกก็ไม่รู้
มีใครจะเป็นโกแทนเชิงลบบ้างไหม แล้วเป็นแทนได้ไหม
ชงลบงั้นนายไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์แทนนักกมลนะ
หนูที่ว่าดอกผักตบที่หนูเก็บมาน่ะสวยไหมลูก
สวยค่ะ แต่เดี๋ยวเดียวมันก็เหี่ยวแล้ว
มีเกิด ก็มีดับ มันเป็นเรื่องธรรมดาลูก หนูรู้ไหม คนเราเนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เวลาเรามองท้องฟ้า มองพระจันทร์เราก็จะมองดวงเดียวกัน แม่หนูป่วย เราพาไปรักษามาแล้วหลายที่ แต่ยังไม่หาย ตอนนี้ให้พักอยู่ที่บ้านริมทะเลลูก
หนูอยากไปหาแม่ไหมลูก
อันนี้ถือเป็นวันดี ที่พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคน
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจดีที่มีไม่ว่าจะที่ไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้ว่าต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันมั่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ นี้ แม้ว่าต้องพบอะไร